สวัสดีครับ พี่ๆทุกคนนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ ผมสิบอกนะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือ งวดที่ผ่านมานะครับ เพื่อนให้วิ่งหานะครับ หามันออก 530 นะครับสำหรับเลขไฟแนนซ์หรือว่าเลขที่ผมมารู้จักกันนะครับ ผมก็งวดนี้พี่เขาให้มาแล้วนะครับ พี่เขาให้มาแล้วนะครับพี่งวดนี้นะครับให้อะไรเดี๋ยวไปชมคลิปกันนะครับว่าพี่เขาให้อะไรนะครับ ผมงวดประจำวันที่ 31 กรกฎาคม พศ 2566 นะครับพี่ๆทุกคน สำหรับท่านที่ต้องการรถยนต์มือสอง ต้องชัชวานยานยนต์ หรือเต็นท์รถมือสองเฮียตีรับซื้อขายแลกเปลี่ยน รถยนต์มือสองทุกชนิดราคายุติธรรม เบอร์โทรศัพท์ 081 547 5169 หรือติดต่อได้ที่ ช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจ ช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจเพียงท่านบอกว่าได้ชมคลิปมาจากช่อง YouTube ท่านได้ส่วนลดพิเศษทันที ดูแลเครื่อง 1 ปีและเกียร์แน่นอน นะครับก็สวัสดีครับพี่ทุกคนทักทายกันนะฮะตอนเช้าวันที่ 23 กรกฎาคม พศ 2566 นะครับ กับเรื่องราวดีทางช่อง YouTube นะครับสำลีคนดีมีน้ำใจนะครับพี่ทุกคนกับตัวเลข ไฟแนนซ์หรือว่าเลข ไฟแนนซ์นั่นแหละครับเอาง่ายๆดีกว่านะครับเลขไฟแนนซ์นะครับพอดีพี่เขาให้มางวดก่อนนะครับหลายคนอาจเพื่อนให้ เลข 3 ชุดนะครับมี 50 53 แล้วก็ 52 นะครับเลขมันออก 530 แต่พี่ก็ให้วิ่ง 5 ตัวเดียวข้างบนนะครับงวดนี้เหมือนกันนะครับงวดนี้พี่เขาบอกมาเลยว่าเลขให้วิ่งตัวเดียวข้างบนนะครับวิ่งตัวเดียวข้างบนนะครับข้างบนเลยตัวเดียวนะครับแล้วก็คนไหนเป็นสายวิ่งสายยังกะลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมสายวิ่งก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเพิ่นมีเลขให้พร้อมแล้วก็เลขให้ที่จะซื้อนะครับมีตัวเด่นนะครับมีตัวเด่นอยู่ 3 ชุดนะครับมีตัวเด่นอยู่ 3 ชุดที่เก่านะครับเพิ่นให้เด่นมา 3 ชุดนะครับตัวรองเพิ่นให้อีก 3 ชุด ส่วนตัวรองก็แล้วแต่พี่จะพิจารณาเอาว่าพี่จะซื้อหรือเปล่า แต่ว่าพี่ก็ตัวเด่นไปพิจารณาด้วยนะครับผมงวดนี้นะครับให้เด่นบน นะครับเด่นบนให้เด่น7นะครับเด่นบน7นะครับเด่นบนให้เด่น7นะครับพี่เด่นบนให้เด่น7นะครับเด่น7นะครับผมมีตัวไหนบ้างครับมีตัวใดบ้างครับผม มี 70 72 74 เด่นบน 7 มี 70 มี 72 มี 74 นะครับ เด่นบน 7 มี 70 มี 72 มี 74 แล้วก็ตัวรองครับ ตัวรองมี 42 นะครับ มี 92 นะครับ แล้วก็มี 40 นะครับผมกับตัวเลขพี่ไฟแนนซ์นะครับ เป็นเลขที่เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ สายวิ่งก็ให้วิ่ง 7 นะครับ ตัวรองก็รองตัวเสริมตัวเสริมคือ 9 ครับ ตัวเสริมคือ 9 นะครับผมเสริมคือ 9 นะครับ อันนี้แล้วแต่พี่จะพิจารณาเอานะครับ เลข9แต่ว่าเพิ่นเด่นเพิ่นมาเด่นสุดๆก็คือเด่น 7 นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้พี่ๆดูนะครับว่าเลขเพิ่นให้ตัวใดแน่นะครับ ส่วนโตผมแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางบ่เสียหายอย่างนะครับ คลิปยาวได้ทำให้แล้วนะครับ คลิปยาวก็ลงผสมผสีกันไป แต่วันนี้ผมจะลงคลิปสั้นให้ คลิปสั้นนะครับ เลขเด็ดไฟแนนซ์เด่น 7 นะครับ 70 74 72 นะครับ 70 74 72 ตัวรองครับ 4292 แล้วก็ 40 งวดประจำวันที่ 31 กรกฎาคม พศ 2566 นะครับ จะได้กับฝากพี่ทุกคนละกันนะครับ เอาไปเป็นแนวทางมักจากสื่อบ่มักกะบ่ว่ากันนะครับ มักจากสื่อบ่มักกะผ่านนะครับ เอาไปเป็นแนวทางได้ ยังไงก็ฝากพี่ทุกคนด้วยครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วย เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง YouTube สำลีคนดีมีนัำใจครับ สวัสดีครับผม